อาได้สุดโอโซนถึงสะทีค่ะถึงสักทีควรจะถึงได้ค่ะคุณผู้ชมค่ะมาถึงพอดีทันพระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วค่ะค่ะมัวจะเที่ยวดูการแสดงช้างเพลินค่ะนางโชว์อยู่นี่ค่ะค่ะก็ขอตั้นรับเข้าสู่ช่วง ของโปรดค่ะตอนนี้เป็นของโปรดของปุ้ยก่อนนะคะและเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งค่ะจะเป็นของโปรดของน้องโยค่ะเดี๋ยวเพิ่งของโปรดของพี่ปุ้ยคือคืออากาศบริสุทธิ์แล้วก็ทะเลอย่างนี้และค่ะชอบมากค่ะและของโปรดของน้องโยคือ เลือกเดียวพี่มามต้องพาคุณผู้ชมนะคะต้องพาพาทินพาเที่ยวตอนแรกเนี่ยค่ะตั้งใจไว้ว่าจะไปสักการะหลวงพ่ออีนะคะค่ะแต่ปรากฏว่ามาไม่ทันมันติดหลายอย่างเลยก็จะมาถึงเนี่ยติดทินติดนู่นติดค่ะก็เลยน้อมลำลึกนะคะถึงหลวงพ่ออีตรงนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะไปของโปรจริงๆค่ะที่ตลาดสัตหีบค่ะ มีของอร่อยหลายต่อหลายอย่างหลายอย่างมากเลยไอ้ของของที่โยชอบดีเหมืองเช่นเขาเรียกว่าแจร้อนนะคะแจงร้อนนั่นน่ะโอ้โหโยชอดูชบมากอรกระทรอนหมันปิ้งใช่ไหมคะแต่ไม่รู้จะได้กินทันหรือเปล่านะจะยังว่ารายการเราอ่ะไม่เป็นไรพี่คือจะกินอะไรไม่ค่อยน่าแต่แจงร้อนเห็นบอกว่ามีข้าวต้มปลาก็อร่อยข้าวต้มปลาก็อร่อยแล้วก็จะมีขนมเค้กขนมเค้กก็อร่อยแต่ว่าถูก และดีไม่เชื่อไม่เชื่อต้องไปต้องไปลุยค่ะลุยค่ะจะไปลุยตลาดเอาลุงของสัตหีบกันค่ะ าจาจะเป็นหัวล้อวิชาเขาเหมือนกันทำไมอะ่ะถ้าเขามีคู่ทิ้มือันดีบูลชัดๆอยากจะหาจริงๆตกปลา <c oughs> ไม่มีเป็นไรหายกันเองตอเจ็บก <c oughs> อก <c oughs> <c oughs> ได้ค่ะแล้วทีน,นะคะลืมถ่ายรูปตัวเองเดี๋ยวผิดคาแรคเตอร์เอาไม่เป็นไรค่ะของย่นย่นย่นไ,ไเปนไไเหนื่อยไห่เนอ่ย ี่ตกดินไปแล้วนะคะของโปรดพี่ปุ้ยไปแล้วไงี่ค่ะชักอยู่ละใช่ไหมค่ะแน่นอนค่ะเพราะตอนนี้นะคะยูอยู่นี่เลยค่ะถนนเทศบาลซ้ายหนึ่งที่ที่ตลาดสันตะหีนะค่ะเรามีเจ้ามือเอ้ยไม่ใช่เจ้าผิดมาด้วยค่ะคนหนึ่งนะคะค่ะแล้วยังไงเดี๋ยวเราไปดูว่ามีอะไรทานหรือเปล่าดีกว่าว่าไก่อร่อยมากคค่ะขอบุณร้านนี้เป็นร้านเก่าแก่ใช่ไหมคะคนหนึ่งใช่ค่ะร้านนี้จะมี โจ๊กอร่อยพวกไก่อร่อยนี่ดูอร่อยแม่อร่อยดูหมอ้อก็รู้เนี่ยดูหมอ้อตรงเขาแบบใหญ่มากเลยนะเ่ยค่ะเคียร<อ>์ชื่ออะไรคะพี่บีครับเคียรบีพี่บีพี่บีพี่บีขายอยู่ตรงนี้มานานยังคะสิบกว่าปีาแล้วสิบกว่าปีค่ะทันอะไรดีคะคานหนึ่งทันอะไรเอาเสี่ยวคั่ว่เสี่ยวคั่วนะ เดินมาก็ต้องทานวุ้ยเตี๋ยวขั้วไก่แล้วก็ข้าวต้มปลาก็อร่อยคุณพี่บุ้ยอ๋อค่ะกุ้งสดๆค่ะเนาะมาโจ๊กก็ใช้ได้ค่ะมาเมืองชายทะเลขับเรือนั้นดีบ้าอาหารทะเลก็หน่อยดีเนาะอ่าคั้่ไหนตั้งมต่ไหนด้วยอะไรคะแล้วก็ต้มทะเลรวมนิดต้มทะเลนะคะค่ะแล้ววุ้ย่ะะคเตี๋ยวขั้วไก่นะครับใช่ของโยก็พวกวของโยพวกไก่เหมือนกันอ่าค่ะโอเคค่ะค่ะ หนุ่มๆอะไรหนุ่มๆผมไม่กินค่ะแต่เดี๋ยวจะกินโชว์หนุ่มๆค่ะนี่นุ่มเนี้ยไม่กินแต่หนุ่มนั้นได้กินยวไปนั่งรอข้างในได้เดี๋ยวไปนั่งรอนะคะโยมาที่บ่อยเหมือนกันป้ยสมัยก่อนเพราะไงเพราะว่ามันสบายนะพี่ ่่แกมมนไจะอยู่ใกล้เองกันเราก็ออกมาจากเขาเรียกตรงตานรงตานใช่แล้วก็มาถึงตรงนี้กันเดียวเดียวก็เป็นติ่นมาเราเป็นตริงนะนี่เป็นคนสักขีคนสักขีเลยได้ไหมคะเกิดและโตที่นี่รับสมัครอะไรรับสมัครเจ้านี้ทานมานานแล้วใช่ไหมคะใช่นี่สิบกว่าปีแล้วลุึ่งมัดก็คือเห็นเจ้านี้อยู่แล้วเนี่ยเขาบอกว่ามีโจ๊กมีข้าวต้มมีก๋วยเตี๋ยวขวค่ะน้ำดื่มเขาบอกช่วยเหลือตัวเอง เพรานเดี๋ยวเดี๋ยวเลยกเดี๋ยวคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวโยมานะคะเดี๋ยวโยไปช่วยเหลือตัวเองซะดื่ม ดูยาบีตอนแกคขั้วนี่ฟิเมอร์ดูฟิเมอร์ดูนี่ธรรมดาที่ไหนไอเราก็นึกว่าจะใช้กระทะข,ขั้วขั้วในหม้อแฮ่แล้วความอร่อยอยู่ตรงไหนอะพี่อยู่ตอนขั้วต่มันแห้งอ๋อต้องทานให้แห้งๆใช่ไหม หมักกี่ชั่วโม,มงคะพี่โอ้หมักข้ามวันมันถึงเข้าเนื้อใช่ไหมคะขายกี่โมงถึงกี่โมงคะพี่บีสี่โมงโมงเย็นประมาณสี่ทุ่มกว่ากว่าแล้วหละหอมมากเลยอยากให้ทีวีมีกลิ่นค่ะคุณผู้ชมหอมเกวจะกรไปแล้วค่ะคุณผู้ชม พอเวลาช่วงบรรยายเนี่ยยูจะทิ้งไว้ให้พี่ปุ้ยเป็นคนบรรยายค่ะเพราะว่าเวลาของกินที่เราบรรยาย,ยมญญาไม่ออกค่ะเดี๋ยวยูจะรั่วหิวอย่างเดียวค่ะอโ้หอมเนาะติดมันไ,งไ,งไหมหอมมากป็นกันไหมนะฮะแต่ละคนนะคะทานแต่เมนูที่เขาดังๆเดี๋ยวเขาชิมหน่อยเขาชิมหน่อยคือไม่ได้แหละค่ะขนาดยังไม่ปรุงอร่อยน้ำซุปเขาอร่อยมากเลยค่ะคุณผู้ชม เนี่ยจะต้องคือต้องตีไม่ละเอียดอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ยังไม่ได้ปรุงนะคะม,มันจะหอมแบบว่านำ้ำน้ำต้มกระบุ้ข้าวต้มรวมมิตรทะเลปลาอย่างสดเลยค่ะคุณผู้ชม <laughs> หมูอย่างใหญ่ <laughs> <laughs> อร่อยอนี่ค่ะคุณผู้ชมคะคือ ถ้าทำยำปรุงเนี่ตกใจคุณจะเป็นคนกินพริกไทยเยอะเนาะงั้นอยู่ไกลๆเดี๋ยวฉุนเดี๋ยวฉุนยำมวยกินพริไกไทกเยอะมากนะคะน้ำเท่าเทียมก,กินโจ๊กเนี่ยอุดมไปด้วยพริกไทยแกะไหมคะ,ะกแกะจุกแกะจุกแกะจุกกระเทเลยไม่ยูงมีเคล็ดลับยังไงจะ๊ะเพราะว่าเวลาทานพริกไทยเนี่ยมันจะทําให้คือจะเป็นคนที่ทาน,อ,นอะไรอย่างเงี้ยมันจะทําให้ร้อนแล้วก็จะทําให้เรารู้สึกว่าไม่อึดอัดไม่แน่น เพราะคือเท่าเฟอาไม่มีเอามาเอา,เอาด้วยเอาด้วยแค่นั้นไม่พอน,นะทำให้เราคิดเยอะอ,อ,อ่าเ <laughs> พราะไม่มีอื่นเ <laughs> ปอ่์วิธีนีอาจารย์หลงม,มาทางเนอะอะขอเถอะไม่เร็วเจดลบนี้จรย์ิ่งสั่งก็ต้องบอกโยม